อ่า สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ การนะครับ จดโดเมนนะครับ โฮสติ้ง นะครับผมอ่านะครับบนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งสามารถทำได้เองนะครับผมแล้วก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับผมพร้อมติดตั้งตัว SSL นะครับผมนะครับก็คือทำเว็บไซต์ให้เป็นรูปกุญแจนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เป็นมาตรฐานใหม่ของ Google นะครับผม อ่า เรามาดูกันนะครับว่า เราจะเริ่มกันยังไงดีนะครับอ่าก็คือฝากเว็บไซต์ของผมด้วยนะครับ ก็คือ SiAMFOCUS ดอท คอม นะครับคิดอะไรไม่ออกนะครับ หรือว่า ต้องการนะครับ จดโดเมนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ของผมก่อนได้นะครับ ก็คือ SiAMFOCUS ดอท คอม ตรงนี้นั่นเองนะ ซึ่งนะครับตัวจดนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะฮะเราก็สามารถมีโดเมนโฮสติ้งได้แล้วนะครับผมมาดูบริการของเรานะครับผมก็คือ มีรับทำเว็บไซต์สอนทำเว็บนะครับอ่านะครับคือให้มาตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวนี้ฮะรับจดโดเมนโฮสติ้งนะครับผมอ่านะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ อ่าผมไม่ได้ไม่ได้มาจดที่ผมนะ แต่ผมจะมาสอนว่าควรจะเลือกโฮสติ้งตรงไหนดีนะครับ อ่านะครับ เลื่อนลงมาเลยนะครับ โดยปกตินะฮะทั่วไปก็ประมาณปีละ สามพัน นะครับผมนะครับ โดเมนก็ห้าร้อยบาทต่อปีนะครับ โดเมนกับโฮสติ้งนี้นะฮะต้องจ่ายทุกปีนะครับผมบางคนบอกว่าจ่ายทีเดียวนะฮะตลอดตลอดชีวิตอย่างนี้อย่าไปเชื่อนะครับผมซึ่งมีหลายคนนะบอกอย่างนั้นนะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันจะไม่ใช่โดเมนของเรานะครับ มันจะเป็นเหมือน เอ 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 ดอท คอม สแลช ชื่อของเราอะไรอย่างนี้ไปนะครับผมแต่ถ้าสมมติเราอยากจดเป็นชื่อชื่อของเรา ดอท คอม เลยเนี่ยเราจะเป็นต้องจ่ายทุกปีนะครับผมไม่มีนะฮะไม่มีแบบ ตลอดชีพนะครับผมอ่านะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมแนะนำอยู่สามที่นะครับผมก็คือจะมีโฮสต์นอกแนะนำก็จะเป็นของ Hostinger นะครับอ่านะครับ ส่วนโฮสต์ที่จะเป็นสำหรับ พี เอช พี นะครับอ่าก็ควรเป็นโฮสต์อะตอมนั่นเองนะครับ และก็โฮสต์ที่เป็นสำหรับ WordPress นะครับซึ่งง่ายที่สุดนะครับซึ่งตัวนี้แหละวันนี้แหละเราจะมาใช้แนะนำตัวนี้นะครับซึ่งเป็นของ รักคอมนะ ซึ่งจดนะฮะรบกวนให้มาให้มาคลิกจากลิงก์ของผมนี้นะครับผมอ่าก็คือได้ค่าแนะนำด้วยนะครับซึ่ง ตัวรักคอมนี้นะครับสามารถจดโดเมนโฮสติ้งนะฮะและสามารถพร้อมใช้งานเนี่ย ภายใน ยี่สิบ นาทีดีกว่าต้องบอกอย่างนั้นนะครับหลังจากวิดีโอนี้นะฮะจะประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบ นาทีต้นๆนะครับผมซึ่งก็รวมกับตัวเกริ่นนำไปแล้วเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่าในระยะเวลาที่จดเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีแน่นอนนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเลือกแพ็กเกจไหนนะครับสำหรับ WordPress นะครับผม อ่านะครับ เรามาเลือกที่ Cloud Web Hosting อ่า Cloud WordPress Hosting นะฮะเพราะเราจะทำเว็บไซต์ด้วย WordPress นะครับผมอ่า ตรงนี้นะครับ ซึ่งแบบธรรมดาก็มีนะครับอ่าราคาก็จะถูกลงนะครับ WordPress ก็จะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบอ่า เขาเรียกว่าอะไร cache ของเขานะครับ cache ของรักคอมอะไรเงี้ยครับเขาปรับจูนนะฮะเว็บไซต์ให้มันรองรับกับ WordPress นั่นเองนะครับอ่า ช้าๆนะฮะไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็จะมีนะฮะเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับรายปีเนี่ยก็จะประมาณ คูณสิบสองเข้าไปก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะฮะต่อปีนะครับผมอ่านะครับอ่าเนี่ยอ่าจะเป็น WordPress เล็กเล็กๆนะครับมาดูกันนะครับว่าความแตกต่างของแต่ละแผนนะครับอ่ามันต่างกันยังไงนะครับส่วนใหญ่แล้วจะต่างกันที่ ตัว Disk Space นะฮะก็คือพื้นที่ในการจัดเก็บเว็บไซต์นั่นเองนะครับอ่าสมมติเราเลือก ที่สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเนี่ยก็จะมี ตัวที่มันจัดเก็บมากขึ้นนะครับเลือกตัวเล็กก็จะมีตัวจัดเก็บน้อยลงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ Data Transfer นะครับผม อ่านะครับวันนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมจะมานะครับ จดเป็นแบบเว็บเว็บโฮสติ้งนะครับอ่า cloud web hosting นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ตัวหลักของผมเนี่ยนะครับใช้นะครับ ใช้อ่าเป็น พี เอช พี ธรรมดานะครับอ่าเว็บลูกค้าของผมนะครับก็คือใช้เป็น พี เอช พี ธรรมดานั่นหมายถึงว่าผมจะมาเลือกแผนนะฮะอ่าลองดูก่อนแล้วกันแผนเล็กที่สุดนะครับนั่นก็คือแค่เพียงนะฮะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีนั่นเองนะครับอ่าสำหรับคนที่จะ ทำเว็บ เอช ที เอ็ม แอล หรือเว็บไซต์ที่เป็น พี เอช พี นะครับให้มาเลือกแผนนี้ได้นะครับเริ่มต้นได้แต่ถ้าเป็น WordPress นะฮะเหมือนเมื่อกี้นะครับต้องเลือกของแพ็กเกจ WordPress เท่านั้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะทดสอบดูนะครับซึ่งให้มา disk นะฮะ disk storage หรือว่า disk space ของเราเนี่ยนะห้าจิกนะซึ่งผมก็จะเริ่มต้นที่ แผนเล็กก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่งเว็บไซต์เปิดตัวใหม่นะอาจจะยังไม่ค่อยมีคนใช้เยอะนะครับผม กดสมัครเลยนะครับผมปึ๊บนะครับหลังจากเลือกแผนได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น WordPress หรือ Web Hosting นะครับให้กดสมัครเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้จดทะเบียน Domain Name ใหม่นะครับผม ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกนะ Domain Name ได้นะครับว่าว่างหรือไม่ว่างนะครับผม สมมติไม่ว่างมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมอ่าก็คือถ้ามีใครจดแล้วนะครับหรือว่ามีคนใช้ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นอ่าไม่ว่างนะครับ ให้เราทำเลือกโดเมนใหม่นะซึ่งวันนี้เราจะจดโดเมนชื่อ thaicar booking dot com นะซึ่งผมไปเช็คแล้วนะครับว่างแน่นอนนะครับ กดเช็คดูนะครับปุ๊บนะครับเห็นไหมครับถ้าสมมติว่างมันจะขึ้นแบบนี้นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้นะครับ โดเมนเนมนี้ได้นั่นเองนะครับอ่าสมมติหลังนั้นเราจดเลยนะครับโดเมนเนมนี่สำคัญนะครับผม ว่า ชื่อต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับผมแล้วก็ จะเป็นชื่อเดียวนะถ้าสมมติเราเลือกได้ดีๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย ติดตัวเราไปตลอดเวลานะครับผมนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะบอกว่า เราจะชำระเงินแบบไหนนะครับหนึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับอีกนิดเทคนิคแนะนำนะครับพยายามจดโดเมนกับโฮสติ้งนะครับพร้อมกันแล้วก็ หนึ่งปีนะครับเพราะว่ารอบของ domain name เนี่ยมันจะหมด ทุกปีนะครับสมมติเราจดโดเมนสองปีแล้วควรจะเลือก เช่าโฮสติ้งสองปีเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเลือกได้เสร็จปุ๊บนี่นะครับแล้วให้เรากดนะชำระสินค้าเลยนะครับ ถัดไปเลยนะครับมันก็จะบอกว่า มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผม กดลงไปเลยนะครับ กดถัดไปอย่างเดียวเลยนะครับก็คือรวมโฮสติ้งแล้วนะครับผม เห็นไหมครับก็จะมีโฮสติ้งต่อปีเว็บโฮสติ้งต่อปีนะครับ เท่าไหร่นะครับมีทะเบียนโดเมนใหม่เท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กด ยืนยันการสั่งซื้อได้เลยนะครับแต่ทีนี้นะฮะเตรียมข้อมูลให้ครบนะครับผมข้อมูลในการลงทะเบียนนะครับซื้อ ซื้อเช่าซื้อโฮสติ้งนะครับผมต้องกรอกให้ครบนะครับผม ควรจะเป็นชื่อจริงนะชื่อจริงนามสกุลจริงเบอร์โทรจริงเพราะเกิดเวลามีปัญหานะครับ เราจะได้นะครับ ติดต่อทาง support ได้และยืนยันตัวตนของเราได้นะครับกรณีนี้นะครับกรอกลงไปเลยนะครับ ผมก็กรอกชื่อของผมไปเลยนะครับ ลงทะเบียนใหม่นะครับกรณีที่ลงทะเบียนแล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับ อันนี้สอนสำหรับมือใหม่เลยนะครับ อยากลองจดอยากมีอยากเป็นเจ้าของโดเมนเนมเองนะครับไม่ต้องผ่านใครนะครับเป็นของของเราเองนะครับเราสามารถทำได้ง่ายเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ชื่ออีเมลให้ถูกต้องนะครับผม ของที่นี่นะครับของรักคอมนะครับจะให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษไปนะครับ อ่าก็ติ๊กไปเลยนะอยากได้แบบไหนนะครับ สำคัญนิดนึงนะฮะเรื่องของเมื่อกี้อีเมลนะครับผมอีเมลเนี่ยเราต้องจำให้ได้นะครับอ่าต้องจำให้ได้นะครับอีเมลนะครับเพราะจะใช้อีเมลกับ password ตรงนี้นะครับในการล็อกอินเข้าไปจัดการระบบโฮสติ้งกับโดเมนของเรานะครับอ่าเราต้องจำให้ได้นะครับ อ่าแล้วก็กรอกไปนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ครับ ตรงขั้นตอนนี้นะครับให้เลือกโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วกดยอมรับด้วยนะครับยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงนะฮะกดไปเลยนะครับ อันนี้นี่คือจดจริงๆนะฮะแล้วก็จ่ายเงินจริงๆนะครับแล้วก็ใช้งานจริงๆแล้วนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับยอดรวมเห็นไหมครับ หักส่วนลดหักอะไรแล้วนะครับโปรโมชั่นนั้นนู่นนี่แล้วนะฮะเหลือนะฮะแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ทำยังไงต่อครับโอนเงินเข้าบัญชีนี้ได้เลยครับ โอนเงินเข้าบัญชีกสิกรของเขาได้เลยนะครับในปัจจุบันนะมีกสิกรอันเดียวนะครับ โอนเงินแบบธนาคารนี่แหละนะครับโอนเงินแบบตรงๆไปเลยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับผมจะโอนเงินไปนะครับ สำคัญการโอนเงินนะครับผมก็คือโอนเงินเสร็จปุ๊บนะครับเรื่องของวันที่วันเวลาที่โอนนะต้องตรงๆนะครับผมแล้วก็หลังจากโอนเสร็จเรียบร้อยนี่นะครับให้รอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนั่นเองนะเพราะว่าเหมือนกับว่ารอก่อนสักพักหนึ่งนะให้ เขาเรียกว่าไอเดีย เผื่อมันมี delay ระหว่างทาง เอส เอ็ม เอส อะไรอย่างนี้นะครับนะครับรอก่อนนะฮะผ่านไปสักหนึ่งนาทีนะครับอันนี้รอจริงๆเลยนะฮะนี่ก็คือโอนไปเสร็จปุ๊บตอนนี้ผมนั่งรออยู่นะฮะ คือรอให้เวลามันผ่านไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะกด แจ้งนะฮะกดแจ้ง การโอนเงินนะฮะ แล้วมาดูกันว่า ใช้งานได้กี่นาทีนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมจดโดเมนโฮสติ้งมานะฮะ ที่นี่ที่เดียวนะครับที่เร็วที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องรอยืนยันยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับอ่า สามารถใช้งานได้นะครับเวลาผมไปสอนนะฮะ นักศึกษานักเรียนนะฮะก็คือหรือคนที่เรียนเนี่ยนะครับก็คือแนะนำโฮสติ้งนี้นะเพราะว่าอะไรครับว่า หลังจากที่สอนการหาโดเมนโฮสติ้งจดโดเมนเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็คือพร้อมสามารถใช้งานได้เลยนะครับซึ่งเร็วมากนะ อ่าบางที่นี่ต้องรอเป็นวันนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่นะที่อื่นอาจจะเร็วเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าที่นี่ชัวร์ที่สุดแล้วนะครับอันนี้แนะนำเลยนะแล้วก็จะสอนการติดตั้ง FREE SSL ด้วยนะครับผมก็คือสามารถทำได้ที่นี่เลยนะฮะ ไม่ต้องวุ่นวายกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะโอนเงินไปแล้วนะครับแล้วทีนี้ผมจะลองแจ้งการโอนเงินนะครับ เวลานะครับดูเวลานะครับผ่านไปแล้วนะครับ ครบหรือยังนะ สิบสามใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะรอให้ถึงสิบสี่ก่อน สิบหนึ่งนาทีไงอ่านะครับ กรอกเลยนะครับยอดที่โอนนะโอนกี่บาทโอนเป็นเศษสตางค์ก็ได้นะครับแต่ขอให้โอนเกินกว่าที่ เขาไปโอนเกินกว่ายอดที่ต้องชำระนะครับผมอาจจะโอน โอนเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ขอให้เกินนะจุดศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ห้าจุดห้าศูนย์หรือเป็นตัวเลขก็ได้นะฮะสมมติยอดแปดแปดแปดอาจจะโอนไปแปดแปดเก้าอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ขอให้เกินนะแล้วก็มาติ๊กตรงนะครับรายการที่เราต้องชำระเงินนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยสมมติเราต้องจ่ายหลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถแบ่งจ่ายได้หรือเลือกจ่ายรายการใดรายการหนึ่งได้นะครับ โอเคหลังจากครบนะฮะหนึ่งนาทีผ่านไปผมกดนะครับ กดยืนยันการแจ้งโอนเงินนะครับอ่าระหว่างนี้ห้าม ห้ามมาปิดหน้าจอนะครับผมหรือว่า ห้ามทำการใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าก็รอให้ระบบมันส่งเข้าไปก่อนนะแต่ถ้ามดมันมีเหตุผลที่ที่ไฟดับจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็แจ้งโอนใหม่ได้นะครับ โดยใช้วันเวลาเดิมนะครับ เรียบร้อยครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับเราไปดูกันครับ เห็นไหมครับมีหนึ่งบริการหนึ่งบริการเนี่ยคือเว็บโฮสติ้งนะครับผมอ่าหนึ่งชื่อ domain name ก็คือ domain name เราจดไปด้วยนะครับอ่าหนึ่งบริการตรงนี้นะครับเห็นไหมครับใช้งานได้แล้วนะครับอ่าเราไปดูกันนะครับว่าเว็บไซต์เนี่ยพร้อมใช้หรือยังนะ ชื่อโดเมนก็คือหนึ่ง domain name ก็คือชื่อที่เราจดไปนะในกรณีที่เราทำสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เว็บไซต์มันก็จะมี list domain name เข้ามาเยอะๆเลยนะครับผมอ่า เห็นไหมครับใช้งานได้เลย นะครับโอ้โหรวดเร็วมากนะครับแต่สังเกตมุมซ้ายนะครับมันจะเป็นรูปเครื่องหมายตกใจอยู่นะมันขึ้นว่าไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะอะไรฮะเพราะเรายังไม่ได้ติดตั้ง SSL นั่นเองนะฮะหลายๆเว็บไซต์นะครับที่ผมเห็นนะครับก็ยังไม่ติดตั้ง SSL นะครับควรจะแจ้งทางโฮสติ้งนะหรือผู้ดูแลนะครับให้ติดตั้งเป็นรูปกุญแจซะนะครับเพราะว่ามันมีผลกับตัว Google นะครับผม แล้วก็เรื่องของบางเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะขึ้นเตือนเลยไม่ให้เข้าอะไรเงี้ยว่าไม่ไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยมันเหมือนเว็บไซต์เป็นไวรัสอะไรเงี้ยนะครับอ่าตอนนี้เห็นไหมเรายังไม่ติดเราทำใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปแบบนี้นะเสมอเลยนะฮะทุกเบราว์เซอร์เลยนะปัจจุบันนี้นะมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะว่าเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยนะก็คือยังไม่เป็นรูปกุญแจนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเครื่องหมายแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเซต อ่า SSL นะครับก็คือฟรีนั่นเองนะครับอ่าทำยังไงนะครับว่าให้มัน ใช้งานได้นะครับ บาง hosting นะครับอาจจะไม่มีตรงนี้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะฮะแต่ host ที่นี่มีนะครับสามารถทำได้เองได้ด้วยนะครับอ่า อันนี้ไม่ได้เชียร์นะฮะแต่ก็คือใช้ดีแล้วจึงบอกต่อนะครับผมอ่า มาเลยนะครับ ใช้ดีแล้วบอกต่อจริงๆนะ support เขาก็ดีนะครับอันนี้ต้องให้ต้องยอมรับเลยนะ support เขาก็ดีดีทุกดีทุกคนนะโฮสตอมก็ดีนะ รักคอมก็ดีนะครับผมใช้อยู่สองเจ้านี้นะครับหลังจากที่ ทดลองมาหลายเจ้าแล้วเหมือนกันนะแต่ก็คือจากประสบการณ์ดีกว่านะต้องบอกว่าสองเจ้านี้ดีนะ ดีก็ต้องว่าดีนะครับ หลังจากนั้นไปที่ไหนเอ่ยไปที่ไหนเลยหลังจากที่เราเข้ามาบริการของเรานะครับเว็บโฮสติ้งนั่นเองนะครับให้มาที่ตรงนี้ครับ Direct Admin นะครับอ่านะจำไว้เลยนะครับต้องเข้ามาตรงนี้เสมอนะครับไม่ว่าคุณจะมีกี่โฮสต์นะฮะก็คือเข้ามาจัดการ โฮสติ้งของคุณนะฮะของใครของมันนะครับผมอ่า หลังจากนั้นเข้ามาที่อันแรกเลย Domain Setup นะครับเห็นไหมครับมันจะผูกกันกับตัวโดเมนของเราอยู่แล้วนะครับให้คลิกตรงนี้นะครับ ช้าๆนะฮะกลับมาดูซ้ำได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เรากำหนดนะฮะ ลิงก์นะฮะว่าจะเอา www ไหมนะฮะหรือไม่เอา www นะครับสามารถกำหนดได้จากตรงนี้นะครับเช่น เอช ที ที พี เอส อ่า www จุดหรือว่า เอช ที ที พี เอส แล้วก็ตามชื่อ domain name เลยอะไรอย่างนี้นะครับสามารถกำหนดได้จากตรงนี้นะครับบางคนก็ชอบแบบสั้นบางคนก็ชอบแบบมี www เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันจะได้แบบ ดูเป็นเว็บไซต์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า ถัดมาครับอ่าส่วนที่สองนะครับหลังจากกด save ส่วนแรกแล้วนะครับส่วนที่สองนะครับผมจะกำหนดตรงนี้เห็นไหมครับ use นะครับ directory นะครับ เป็น private เอช ที เอ็ม แอล นะครับอ่าแล้วผมกด force ไปเลยนะครับก็คือให้เวลาที่ www เนี่ยเข้าแบบธรรมดาเนี่ยให้มันวิ่งไปที่ เอช ที ที พี เอส ได้เลยนะครับ เซฟแล้วนะครับ อ่าเราไป recheck อีกทีหนึ่งนะฮะกด domain setup เข้าไปเลยครับดูว่าของเราเนี่ยเปลี่ยนไปหรือยังนะครับ อ่าเปลี่ยนไปแล้วที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะครับอ่าจะสังเกตนะครับบันทึกทีละทีละขั้นตอนนะครับอ่าเห็นไหมครับมันจะมีบอกว่า อ่าเป็นแต่ละส่วนแต่ละส่วนของมันนะครับแล้วก็บันทึกไปเราไป refresh ดูนะครับในจังหวะที่นี้นะฮะลองดูครับมันมาหรือยัง อ่า มันบอกว่าอะไรฮะมันไม่ยังมันยังไม่เจอห้องนี้นะครับอ่ามันบอกว่าคุณยังเข้าแบบนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าตอนนี้เรากำหนดไปก็จริงนะฮะแต่ว่าเรายังไม่ได้สร้าง key SSL ให้มันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสร้างนะครับ อ่าไปต่อกันครับ เลื่อนลงมาครับตรง Direct Admin นะก็เป็น SSL ตรงนี้นั่นเองนะฮะตรงนี้สำคัญนะติ๊กอ่าแล้วก็เลือกข้างล่างครับฟรีเห็นไหมครับฟรีนะครับอ่า SSL นะ Let Encrypt นะครับอ่า แล้วก็เลือกอ่าติ๊กตรงนี้ตรงฟรีอย่างเดียวนะครับเห็นไหมผมจะไม่เลือกอะไรเลยนะครับก็คือเอาแบบพื้นฐานที่สุดนะฮะแล้วกดเซฟไปครับ ระบบจะสร้างตัว key SSL นะฮะสำหรับตัว Domain Name Hosting ของเรานี่นะเว็บไซต์ของเรานะครับให้เลยนะครับ แล้วก็สร้างห้อง private ให้ไปแล้วนะครับก็คือเข้าไปอยู่ในห้อง private เอช ที เอ็ม แอล นะฮะ เห็นไหมครับถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าสำเร็จนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีเหมือนเดิมนะครับผมว่า ตัว SSL SSL ถึงจะทำงานนะครับผมรอสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เห็นไหมผมผมเข้ามา refresh ได้บ่อยเลย เพราะอยากรู้ว่ามันมาหรือยังนะครับ ยังไม่มานะครับ หลังจากที่บันทึกไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่ต้องตกใจนะ ลอง refresh ดูนะฮะ จะสังเกตดูว่าข้างหน้าเนี่ยผมจะใส่เป็น เอช ที ที พี เอส แล้วนะครับ ก็คือเป็น พยายามให้มันวิ่งไปที่ห้องกุญแจนะครับ เป็นรูปกุญแจนะครับ ถ้าไม่มี S เนี่ยมันจะเป็นห้องธรรมดานะครับ ก็คือ เป็นเครื่องหมายที่เป็นตกใจไม่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะจะเป็นการสร้าง SSL ให้กับเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ คือรอเลยนะครับ รอเลยแล้วก็การันตีเลยนะครับว่าไม่นานนะฮะใช้ได้แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ หนึ่งถึงห้า นาที ประมาณนี้นะแต่ถ้าถ้าเกินกว่านี้นะฮะแจ้ง support เขาได้นะครับ ในในมุมของตัวสมาชิกเมื่อกี้มันจะมีช่วยเหลืออยู่นะครับ เราก็สามารถ แจ้งทาง support เขาช่วยเหลือเราได้นะครับ ซึ่ง support เขาก็ช่วยเหลือได้เร็วมากนะฮะ หลายๆหลายๆหลายๆครั้งที่ผมเจอปัญหานะก็คือแจ้ง support เขาก็คือช่วยเหลือได้ แต่สังเกตไหมครับว่ามาแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นรูป S แล้ว แล้วก็ไม่มีเครื่องหมาย ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เราเข้ามาแล้วและหน้านี้เป็นหน้าของเราแล้วที่มีรูปกุญแจแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราให้ไปดูครับว่าเราจะมันจะเป็นยังไงใน hosting นะครับ จะสังเกตดูนะครับว่าคลิกเข้าไปที่ File Manager Domain เมื่อกี้นะครับ คลิกเข้าไปลึกๆนะฮะตามนี้เลยก็ได้นะครับ จะสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีโฟลเดอร์หนึ่งนะฮะขึ้นมาคือ private เอช ที เอ็ม แอล นะฮะถ้าจำได้เมื่อกี้นะฮะ ตรงใน Direct Admin ที่เรากำหนดตัว private เอช ที เอ็ม แอล ไว้นะครับ เราก็สามารถมี สอง ห้องนะฮะห้องหนึ่งมีกุญแจกับห้องหนึ่งไม่มีกุญแจนะครับอ่าห้องนี้นะครับก็คือ private เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไฟล์ไงฮะสมมติเราจะติดตั้ง WordPress ติดตั้ง พี เอช พี เนี่ยเราก็อัปโหลดไฟล์ขึ้นมาไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะทดสอบดูในการสร้างไฟล์ในห้องนี้นะครับ ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะฮะ โดยเขียนสร้างไฟล์ตรงนี้นะ โดยแต่ที่จริงแล้วนะครับ วิธีที่ง่ายสุดก็คือใช้ เอฟ ที พี ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะฮะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสร้างนะฮะ เอฟ ที พี นะครับ แล้วก็ใช้ตัวใช้โปรแกรม FileZilla อย่างไรนะครับ มันจะสะดวกกว่านี้นะครับ อ่า นี้มันเดี๋ยวมันจะ หลายหัวข้อเกินไปนะผมเลยจะสร้างจาก Direct Admin เลยนะครับ ผมสร้างไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ลองดูครับว่าหน้าเว็บไซต์จะเป็นยังไง เห็นไหมครับ ไฟล์ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ เป็นรูปกุญแจแล้วนะฮะหลังจากนี้ก็คือพร้อมนะครับ ที่จะเอาไฟล์ต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นรูปกุญแจโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวที่เป็นห้องธรรมดานะครับแจ้งทาง แอดมินก็ได้นะครับ ให้เขา force แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า เพราะเราติ๊กเป็น force เอช ที ที พี to เอช ที ที พี เอส อยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องรอไหมนะฮะแต่แต่ทุกครั้งผมไม่ค่อยรอหรอก ผมจะหลังจากจดโดเมนเสร็จปุ๊บผมจะแจ้งทาง อ่า hosting เลยนะฮะว่าช่วย force ให้หน่อยนะเขาก็จะทำให้นะเร็วมากเลยนะครับ ก็คือหลังจากนั้นก็คือเข้าแบบ เอช ที ที พี ปุ๊บมันก็จะวิ่งไป เอช ที ที พี เอส อัตโนมัตินั่นนั่นเลยนะฮะ อ่านะครับ อ่าจบพอดีนะครับหวังว่านะ วิดีโอการสอนนี้นะครับผมอาจจะมีเป็นประโยชน์นะกับมือใหม่นะหรือคนที่สนใจทำเว็บไซต์ใหม่ทำเป็นของตัวเองนะเริ่มต้นยังไงนะครับก็เริ่มต้นจากหาชื่อของตัวเองก่อนนะแล้วก็จดหาพื้นที่ไว้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยไปต่อเติมเรื่องของเว็บไซต์เอานะครับผม บทความนี้นะวิดีโอนี้มีประโยชน์นะก็ฝากนะแชร์นะหรือว่าช่วยมาซื้อนะโฮสติ้งนะตาม ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็หรือว่าอยากได้วิดีโอไหนนะครับที่มันเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นบทความไหนนะครับก็แจ้งมาได้นะทั้งทางไลน์นะฮะทางไลน์ดีกว่าส่วนใหญ่จะอยู่หน้าไลน์มากกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยช่วยทำนะฮะพอทำปุ๊บเนี่ย ทำวิดีโอนี้เสร็จเนี่ยแล้วก็มาเผยแพร่เนี่ยคนอื่นเขาก็จะได้อ่านด้วยได้เห็นด้วยนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับในอนาคตนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับผม